เธอนั่งอยู่ที่นี่เธอได้เห็นเธอได้เป็นคนตัดสินทุกสิ่งแต่เกิดอะไรขึ้นข้างในเรามีความรู้นี้มันก็กลายมาเป็นความรู้สึกฉันนะมองเห็นผ่านดวงตาคู่นี้ หากฉันมีความรู้สึกนี้ <That means S 1> แปลว่าหากฉันมีความรู้สึกอย่างแน่นอนที่ฉันได้ตระหนักว่าฉัานคือดวงวิญญาณและฉันกำลังทำให้ร่างกายนี้ทำงาน <this> feeling, แล้วความรู้สึกนี้ ก็ทำให้เกิดพลังขึ้นมาจากข้างในตัวฉันไม่ว่าความคิดใดก็ตามไม่ว่าพลังไหนก็ตามที่สร้างฉันมีพลังของความคิดอยู่ภายในการควบคุมอะไรก็ตามที่ฉันเลือกที่จะสร้างฉันก็สร้างแต่ความคิดนั้นเท่านั้นและไม่มีความคิดอื่นเกิดขึ้น และนีคือพลังดั้งเดิมของดวงวิญญาณเหมือนกับที่บาบาได้บอกกับพวกเราลูกๆฉันควรจะมีความคิดว่าฉันคือดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ ฉันเป็นลูกของพ่อพอนั้น And there no other these มันไม่ควรจะมีความคิดอื่นใดเกิดขึ้นนอกจากความคิดนี้แ,แต่อย่างไรก็ตามแต่เมื่อเราฝึกฝนเราก็รู้สึกเนาะไม่ได้แค่ความคิดเดียวเทาา่านั้นอยู่เสมอ นั่นแปลว่าทำให้ตนเองนั้นนะมั่นคงอยู่ในสิ่งนั้นเป็นเวลายาวนานเป็นเพราะเราไม่ได้ตระหนักว่าเราคือดวงวิญญาณก่อนในตอนเริ่มตน้นเมื่อเราได้ความรู้นี้ของดวงวิญญาณในช่วงเวลาแรก มันก็เป็นความรักที่ลึกล้ำลที่เกิดขึ้นอยู่ข้างไหนเราเองก็เริ่มต้นพัฒนาความรัก <Thank you. S 1> ต่อความเงียบสงบขึ้นมาข้างไหน เพราะว่าเมื่อฉันมีสิ่งนั้นอย่างลึกซึ้งอยู่ข้างในในความเงียบสงบนั้น<า>ฉันสามารถที่จะทให้เกิดความคิดที่สูงส่งได้และจากความสงบนั้นความคิดเดียวเท่านั้นที่จะถูกสร้งางก็คือการคิดที่ว่าพ่อนั้นได้สอนเราพ่อได้สอนอะไรกับเรา ว่ามุ่งเจออ न ริจินอัพนีออริจินาลิตี้คีฟิลลิ่งเดต้าจะยังง่ามัสูสข์คราตตาและจากพื้นที่ของความสงบนั้นไม่ว่าเส้นได้ของความคิดไหนก็ตามที่มาสิ่งนั้นจะทำให้ฉันมีประสบการณ์กับความคิดดั้งเดิมของตนเอง อมชันตีอยู่ยังมีชัยชนะอยู่เสมอได้สำนึกรู้ในรูปรวมรูปรวมของชักตีและพันดาวาสเช่นที่มีพลังของชักตีดังนั้นด้วยก็มีพลังที่ไม่มีขีดจำกัดของพันดาวาสด้วยเหตุนี้เอง สัญลักษณ์ที่มี4ี่มือจึงได้ถูกแสดงเอาไว้เป็นไปได้วยรูปรวมของชักตีและพันดาวาาที่งานของงานรับใช้โลกจึงประสบความสำเร็จดังนั้นให้ความร่วมมือกับกันและกันอยู่เสมอและสวมมงกุฎของความรับผิดชอบของเราไว้เสมออมฉันตี อมชันตีอมชันตีทุกคน so many Daddy. มีคุณสมบัติที่สวยงามมากมายของดาดี้ที่เ็้าแต่ปรากฏขึ้นมาเมื่อไรก็ตามที่เรานั่งทุกคนเองก็อยากที่จะฟัง ประสบการณ์นะเพราะาอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ที่พวกเขามีกับด่าดีตอนนี้เขายังอายุน้อยกว่านี้ตอนที่มาในตอนแรกๆพวกเขาก็ชอบความรู้เชื่อมโยงกันกับพ่อประมาและโดยเฉพาะย่างยิ่งค่ะกับประตานโมหินีดาดีเพราะว่าท่านกับแม่ของท่านมาด้วยกัน ไม่มีอุปสรรคหรือว่าบวงพันธะอะไรเลยเพราะว่าเราได้ยินเรื่องราวมามากมายนะคะเนื้อที่บอกว่าถูกล็อกไม่ได้รับอนุญาตให้มาแต่ว่าครอบครัวของเราของดาดีและตันโมหินีเนี่ยไม่ได้สร้างาปัญหาอะไรเลย she was stable very kind of เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆเพราะว่าไม่ได้มองหาพลังอำนาจตำแหน่งอะไรเลยหรือว่าเงินทองไม่มีเลยคำจะคำชื่นชมอะไรก็ตามเป็นดวงวิญญาณที่มีความพอใจจริงๆดังนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าความพอใจด a ดดีเองจริงอยู่อย่างมั่นคงมากๆ พอมันไม่มีความพอใจมันก็จะไม่มีขัดสิ่งต่างๆนะคะจิตใจสติปัญญาก,ก็จะขึ้นลงแต่ดาดี้เนี่ยมั่นคงจริงๆไม่เพียงแค่นะั้นนะ่ะอะไรก็ตามที่ไหนก็ตามที่บาบายอยากให้ไปดาดี้ก็จะไปดังนั้นดาดี้เองก็ช่วยเหลือด้วยนะคะในงานรับใช้โลก เรเดินทางไปญี่ปุ่นเป็นเพราะ <Online S 1> ว่าประสบการณ์ <Online S 1> ในต่างแดนด๊ดดี้จึงได้ไปลอนดอนด้วยค่ะสองปีด๊ดดี้อยู่ที่นั่น ในที่ที่มันเล็กมากๆอ่ะแน่นอนก็มีบรามินเก่าแก่บางคนนะคะที่เขาเคยดูแลเอาใจใส่พวกเราแต่ดาดี้เองก็อยู่ตามลำพังแล้วก็ดรเนอร์มาลากับฉันก็ไปเราเองก็อยู่ด้วยกันมาชั่วครู่หนึ่งคะ่ะสัก แ๊บนึงจากนั้นก็กลับไปฉันเองก็ชื่นชมกับความกล้าหาญนั้นแล้วก็แน่นอนด ادي เองอ่ะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะรู้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้พูดได้มากมายนักแต่ก็สามารถที่จะแบบว่าบริหารจัดการได้แม้ว่าจะอยู่ด้วยตัวเองตามลำพังก็ตามเมื่อวานนี้เราก็คิดถึงดดี ي นะคะกับบทบาทของด ا ดีในการทำงานรับใช้นานาชาติดดีเองก็มานิวยอร์กหลายต่อหลายครั้ง พอบาบาพูดถึงรูปรวมฉันเองก็มองเห็นดาดีมันคงมากเดินทางด้วยตัวเองจากที่นี่ไป U.S.A. มนะมันเลีกได้ว่าเข้มแข็งมากๆเลยใช่ไหมล่ะเห็นนี่เองค่ะเราถึงบอกว่าคอมบายนะดาดีเองก็เป็นทังชักตีด้วยเป็นผันดาบด้วยเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วซิสเตอร์ก็จะบอกว่าฉันอยากให้คนไปกับฉันแต่ดดี้เองไม่เคยพูดอย่างนั้นเราหลายคนแม้กระทั่งดิดี้แจงกี้เองก็ตามหลายตอหลายปีไปตามลำพังเพราะว่ามันไม่ได้มีเงินมากพอจะซื้อตั๋วสองใบอะค่ะ แต่หลังจากผ่านไปจนถึงตอนนี้ค่ะมันกะทั้งเจนทีเองก็ซิสเตอร์เจนเองก็เดินทางตามลําพังตอนนี้เนี่ยก็พาคนอื่นไปด้วยแล้วนะคะไม่ถึงทุกทีก็แบบว่าไปคนเดียวทั้งนั้นเนาะดังนั้นในรูปรวมเนี่ยค่ะของชักตีและพันดาเหมืนกับทีมีพลังของชักตีเหมือนกับที่มีพลังของชักตี ก็มีพล <los> ังที่ไม่มีขีดจำกัดของพันดะมากตามนั้นเหตุนี้เองสัญลักษณ์ที่มีสี่มือจึงถูกแสดงเอาไว้เป็นไปผ่านรูปรวมนี้บาบาเองนั้นเตือนเราค่ะผ่านรูปรวมของชักตีและพันดะงาน การทำงานรับใช้โลกจึงประสบความสำเร็จดังนั้นให้ความร่วมมือกับกันและกันอยู่เสมอและก็สวมมงกุฎของความรับผิดชอบหลายคนก็ถามเราไม่ได้รู้สึกเป็นภาระใช่ไหมบอกไม่บาบาเป็นคนดูแล แล้วมันก็เป็นครอบครัวด้วยอ่ะดังนั้นในครอบครัวเนี่ยโดยอัตโนมัติเนาะฉันก็บอกกับผู้คนเอ่ออย่าได้เฝ้าแต่พูดว่าเราไม่มีดาดีเพราะทุกคนนั้นโตแล้วเรามาตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นค่ะตอนนี้เนี่ยก็อ่าแล้วเป็นเหมือนกันเนี่ยสี่สิบห้าสิบตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ อายุมากขึ้นแล้วดังนั้นในครอบครัวเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสมอนะคะคนที่อายุมากกว่าเนาะพี่สาวก็จะดูแลอย่าได้บอกว่าฉันมีน้องสาวน้องชายฉันทำยังไงดีเธอรักเขาเธอก็แบ่งปันกับพวกเขาดูแลเอาใจใส่พวกเขาดังนั้น สำหรับเราแล้วเนี่ยก,ก็เลยเป็นความเบาสบายค่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยที่มันยากลำบ,บากแล้วมันก็เป็นครอบครัวใหญ่ในทางโลกเองอ่ะแม้กระทั่งครอบครัวเนี่ยมันอาจจะมีความขัดแยง้งแต่ในครอบครัวใหญ่นี้เรื่องเล็กๆน้อยๆนู่นนี่มันก็อาจจะเฝ้าจะเกิดขึ้นแต่เราต้อง,<ต>องช่วยพวกเขาที่จะให้เขาแก้ไข กลับมาอยู่ <Unless S 1> ในความสงบแล้วก็มีความเป็นหนึ่งเดียวกันบาบาบอกว่าลูกทั้งหมดนั้นต้องให้ให้ความร่วมมือนะคะเพื่อให้เกิดความสำเร็จสิ่งคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความร่วมมืออะไรก็ตามที่ต้องการในยกัยากาเราเองก็เพียงแต่ต้องเติมเต็มสิ่งนั้นค่ะอมชันติอมชันติมหินิดี So good too. Hello. So the nice, yes. So nice to be with you and good morning. Good yeah. morning. Yeah, good morning here. <laughs> <laughs> it's, it's what, midday or night? Midday it's um five o'clock in California. Uh, oh, <laughs> I'm really excited about this. ฉันตื่นเต้นมากเลยกับเรื่องนี้นะคอมไ f ฟอมเพราะว่าก uh, mm ่อนที่จะเข้ามาในความรู้ว่าฉันคิดว่าการแสวงหามันจบสิ้นตอนที่ฉันได้กลับมาเต็มเปียมสมบูรณ์อก่อนที่จะไปตามหาอีกครึ่งหนึ่ง เหมือนกับเราเองต็อพยายามมองหาตัวตนอีกฝั่งหนึ่งของเราเหมือที่จะแบบว่าไม่ได้ต้องไปหาการเติมเต็มจากคนอื่นหรือจากหนทางบัตตีหรือว่าในการสวดมนต์ภาวนาหรือในการร้องขอเมื่อฉันมาหาบาบาแล้วก็ฉันอธิบาย ได้รับคำอธิบายเกี่ยวกับวิสนุฉันก็ตื่นเต้นมากเพราะฉันวาดภาพที่ฉันเห็นตัวเองอยู่ในพลังทางผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่เงี้ยนะคะที่จะแบบว่ามีความสอดคล้องกลมกลืน โดยที่ไม่มีความโกรธไม่มีความเป็นศัตรูฉันจำเป็นต้องกลับมาเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ครูของฉันก็บอกเรื่องของวิศณุแล้วก็บอกว่าเธอแบบ หลอกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีน้ําตาค่ะเพราะว่ามันกําลังยืนยันการเดินทางกับบาบาดังนั้นในความรู้นี้บาบาพูดถึงอดิเทพอดิเทวีที่รวมรูปกันในอนาคตเรามีลักษมีนารายในสังกัมยุคฉันก็ทําตามสระสวัตดิและบระมา แล้วเราก็พูดถึงการต้องมีความรับผิดชอบนะหรือพลังใหม่ของชักตีและพันดาอยากที่จะรู้มากขึ้นเกี่ยวกับหมายความว่ายังไงที่จะอยู่ในคอมบายฟอร์มเพิ่งดูว่าทั้งหมดนี้มันต่างกัน ที่ฉันจะกลายไปเป็นตัวตนที่สูงส่งชักตีกับชีวาในทางปฏิบัติดีดีได้ทำมันในทางปฏิบัติและทำให้มันจริงแท้กับดีดีได้ยังไง Because for me it was a, um, it made too much sense, but I haven't really figured out like, I sense for it for emotionally I could feel that. And uh, I found that harmony. I've been with Baba. <coughs> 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 could you maybe walk us through like this Vishnu form, why it's so significant? And <coughs> ในการพัฒนาทางจิตวิญญาณขณะนั้นนะเมื่อเราเข้ามาในความรู้ขาวิธีที่เราอธิบายเป้าหมายของเราคือการกลับไปสูงส่งเนาะเป็นลักษณะนารายในวิศนุที่มีสี่มือเนี้ยมันมีสี่สัญลักษณ์ใช่ไหมมันมีการแสดง วิษณุกับเราถึงเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่จะมีการสร้างสมแล้วก็มีมงกุฎทั้งสองบางทีฉันเองก็โฟกัสอยู่กับสวายาชังจักรา กับในความรู้ของการตระหนักรู้ในตนเองมีโลตัสเองเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของการตื่นนะโลตัสไม่ถึงเรื่องของครอบครัวแต่ว่าไปอยู่เหนือทุกสิ่งละวางและเต็มไปด้วยความรักหากเรามีทั้งหมดนี้ เราเองนั้นเน่ะเป็นสวายดาชังชักกาดารีเสมอคำพูดของเรานั้นทรงพลังหากเรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เหมือนกับเธอเองนั้นน่ะอยู่ในรูปรวมทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ต้องการในฐานะที่เป็นชักตีแล้วพลังทั้งหมดก็จะมาบรบาจึงบอกว่าอย่าได้มองดูใคร เพียงแต่ว่าคงกงจักของการตระหนักรู้ให้กับตัวเองอย่าได้บัดกลัวต่อสิ่งไหนแต่ว่าตัวลูกเองควรจะส่งพลังมากเท่าที่เราฝึกฝนที่จะมีความบริสุทธิ์และพลังในความคิดคำพูดและก็การกระทำเราก็จะรู้สึกเข้มแข็งขึ้นตามนั้นใช่ไหม <It S 2> ดังนั้น <also> เป้า <some S 2> หมายกับวัตถุประสงค์ของเรานั้นนะ่ยก็คือการทำให้เรา <See that? S 2> คือการอยู่อย่างรวม mm hmm. รูป like ฉันชอบภาพของวิษณุ <So S 2> ด้วยเหมือนกัน นะมีมหาสมุทรของน้ำนมกับวิษณุพวกเขาก็ได้สแสดงในใน,ในปาาค่ะมีวัดขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็นเหมือนกับเ่อเล็กๆอะที่เขาจะแบบว่ามีมีรูปปัน้นวิษนุนะคะขนาดใหญ่ที่นอนอยู่ตรงนั้นแล้วก็จากสะดือเนะะี่ยค่ะก็เป็นประมาฉันรู้สึกว่าถ้าหากว่าเรามองดู ทั้งในรูปของวิษณุฉันจำได้ว่ามันเกิดขึ้นที่ฉันอาจจะเดินทางไม่ได้อะฉันก็บอกว่าก่อนหน้านี้เป็นวิษณุที่ยืนอยู่ตอนนี้นะฉันเป็นวิษณุที่อยู่ในบ่อน้ำนมนะฉันเองอ่ะก็ทำให้ตัวฉันเองอ่ะสบายใจด้วยสิ่งนี้นะว่าฉันเองก็ยังรูปอยู่ อาจจะเป็นบทบาทของชายหญิงหรืออาจจะเป็นอนาคตที่เราจะแบบว่าเอาทั้งหมดนั้นนะคะกับพลังงานทั้งหมดนั้นเข้ามาข้างในตัวเองแล้วเหล่าบราเธอร์ทั้งหลายมีความเคารพอย่างมากๆแล้วก็ซิสเตอร์เองอะ่ะก็ให้คุณค่าด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามีบทบาทต่างกันที่จะต้องเล่นบาบาบอกว่าลูกสามารถที่จะเล่นทั้งสองอันได้นะคะทั้งชักตีและพันดาฉันเองก็เล่นอยู่กับสิ่งนี้โอ้มันเม็กซเซนมากเลยดีดีเพราะดีดีเองอ่ะอยู่อย่างมั่นคงมากเป็นอะไรบางอย่างที่ดีมากจ้ เป็นสมดุลอ่ะอินติเกรตเข้ามาวยกันใช่ความสมบูรณ์เข้ามาข้างในนะคะข้างในข้างนอกอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในมูลีของบาบาเมื่อเร็วๆนี้แล้วก็ของวันุนี้ด้วยคำว่า salvation เนี่ยฉันอยากที่จะดีดีช่วย ขยายความสักหน่อยได้ไหมในฮินดีเขาจะเว่าสัตติใช่ไหม salvation เนี่ยมันคือจีบันมุกติใช่ไหมที่ s a l เนี่ยคือการหลุดพ้นการหลุดพ้นในชีวิตอืม They use the word "gati sadgati". เขาใช้คำว่ากติกับสัตกติกติเนี่ยคือมุติสัตกติเนี่ยคือจีวันมุติคำว่ากติกับสัตกติมุติกับจีวันมุติเป็นอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกันและในไม่กี่ปีนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยเขียน liberation in life แต่ว่าไม่กี่ปีนี้เขาเป็นเป็ซิร์ฟเวชันนะเหมือนในคริสเตียนอ่ะเขาเชื่อสิ่งนี้แต่ว่าจริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ยค่ะคือจีบันมุกตีอ่าก็จะอธิบายว่ามันคือจีบันมุกตีหละนะคะ Baba said uh, in the Golden Age, Salvation. Salvation. The... Shand... Uh, that's Jivanmukti. Yeah. Makes sense. Uh-huh. Um, so, um, I wonder how that, how does Salvation correlate, I guess the combined form means the Golden Age. Yeah. So that, I that's... I um, um, How, um... Also, Baba was saying he's... Filling us with the sansskara. So of these sansskars of you know, asking, praying, um, bartering, um, manipulating. <laughs> and wait a minute now Baba is filling us with these sense Baba of so ní, so that we have Dominion. So I become a sovereign. ฉันถึงได้กลายเป็นผู้มีอำนาจของการปกครองตนเองเราจะสามารถติมเต็มตนเองด้วยสันสกานี้ได้ยังไงฉันคิดว่าถ้าเธอมองดูตั้งแต่ยังเด็กนะทุกคนเองก็อยากให้สิ่งต่างๆอยู่ในการควบคุมเนาะในวิธีการที่พวกเขาอยากให้เป็นน่ะ and you give food we keep fighting keep crying a n the l e g e s s what is it อ่าแม้กระทั่งเด็กทารกอ่ะค่ะอยากกินข้าวอ่ะนะมันก็ยังร้องไห้เลยอ่ะร้องไห้จนกระทั่งได้กินนะถึงจะหยุดร้อง by their own desires ดังนั้นมันก็เหมือนกับเป็นความปรารถนาของตนเองตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นจิตใจสติปัญญาที่เราเองต้องเป็นอิสระจากสิ่งนั้นแต่จริงๆแล้วการที่ปกครองมันไอสิ่งที่ปกครองอยู่คือความอยากนะเราก็เลยพยายามทําให้มันเป็นวิธีการของเราเท่านั้นไม่ใช่วิธีการอื่นทั้งหมดนั้นมันก็เป็นฝั่งที่มันเป็นล็อกของการปกครองถูกไหมแ้่มันก็ยังมีฝั่งที่เป็นบวกเธอคงอยู่ในความนับถือตนเองความค รดตนเองอะไรก็ตามที่เธอทำบารเรียกว่าเป็นอำนาจของการปกครองตนเองอวัยวะประสาทสัมผัสทุกอย่างของร่างกายอยู่ภายใต้การควบคุมเธอกำลังปกครองอยู่ตรงนั้นเมื่อเธอปกครองอย่างเป็นผู้มีอำนาจของการปกครองตนเองโดยอัตโนมัติเธอก็จะกลายไปเป็นตัวอย่างที่ดี กลายเป็นผู้ปกครองโลกหรืออะไรก็ต่ามแต่ว่าการปกครองเนี่ยค่ะเริ่มต้นขึ้นเนาะจากตนเองในอนั้นก็สวยงามมากๆ should from free They'll be e say s d r i เธอควรจะเป็นอิสระแต่ฉันก็ต้องมีความอยากมที่จะต้องลุกจากเตียงอยู่กับบาราจัดการตนเองแล้วก็ทำงานรับใช้รูลิงเนี่ยค่ะก็คือความอยากนั้นด้วยแต่ขอให้มันเป็นความอยากที่จะปกครองตนเองขอบคุณมากๆ i really enjoyed this very much thank you okay okay om shanti, Oum shanti ka.